ก็ที่นี่เป็นร้านอาหาร มีกาแฟแล้วก็มีขนมนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มีอาหารแบบอาหารจานเดียวสไตล์ cafe นะครับ แล้วก็มีขนมเค้กที่เราทำเองนะครับ แล้วก็เป็นกาแฟ
เชียร์บอลก็ได้ใช่ไหมพี่
ครับ มาเชียร์บอลก็เดี๋ยวรอเปิดฤดูกาลก่อนนะครับ
ต้องเชียร์ทีมอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อ๋อ ได้ทุกทีมครับ เราต้อนรับแฟนบอลทุกทีมครับ
ไปเดี๋ยวเราไปกินกัน
ผมเชียร์ทีมชาติไทยครับ
นี่
คนบ้าอะไรกินกาแฟสองแก้วดูดิ มันสั่งมาดูดิ มันสั่งร้อนมาด้วยเยซูกระเพาะของพี่ทางร้านพี่หมายเขาเองนั่นแหละ
อืม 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 อร่อยเลย นี่ใครชอบกินสไปซี่ ในร้านพิซซ่าหรือว่าร้านอาหารอิตาเลียนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปไกลถึงห้างนะ พระรามเก้าซอย51ร้านพี่ไม้เนี่ย อร่อยเลย
สวัสดีคร
<laughs> สัวัสดีครับ occtrip
บ ออกที เสียงดังจังเลย
ไม่ได้ออกทริปนานมากอึดอัดอึดอัด
เราไม่ได้เจอกันมานานมากประมาณเป็นเดือนอะเดือนหนึ่งอะนะฮะ
พี่แซมก็ไปผ่าตัดขา
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับว่าวิธีการผ่าตั่ดอะไรยังไงนะ
ไอ้นี
แต่วันนี้ถ้าใครเคยดูคลิปนี้
ก็สวัสดีครับ ผมชื่อไมค์นะครับ ก็ตอนนี้ก็ขายเค้กออนไลน์ ขายขนมหวานออนไลน์ครับ
ครับ นี
โอ้น่ากินมาก
่ รวมสุดยอดแห่งความหอมตั้งแต่ข้างล่างชั้นกลางกล้วยครีมข้างบนทำขนมเค้ก
ทำบานอฟฟี่ในคอนโด
ในคอนโดห้องเล็กๆอะครับประมาณ 25-30 ตารางเมตรแล้วทำขนมเค้กขายได้หลายแบบเลยอะ
ใช่
ลองเข้าไปดูนะเป็นกำลังใจพี่เขาแล้วตอนเนี้ยพี่เขามาเปิดร้านแล้ว
ใช่เขามาเปิดร้านแล้วนี่เลย My Chef Cafe ครับผมร้านพี่ไมค์
ก็คือพี่ไมค์
โอ้โหเดี๋ยวเราไปดูกันครับตอนนี้เพิ่งเปิดเลยหลังโควิดนะเปิดเลยเดี๋ยวเราไปดูว่าที่ร้านพี่ไมค์เนี่ยมีอะไรกินกันบ้างนะครับ
ร้านนะครับหาง่ายมากเข้าพระรามเก้าซอย51ขับตรงมาเลยอยู่ทางซ้ายมือ
ประมาณ 800 เมตร
ใช่มีป้ายแบบนี้นะนี่
สุดยอดเลยครับ
มาแวะเลยมา
มีทั้งข้าวมีทั้งขนมมีทั้งกาแฟเดี๋ยวไปดูกันครับผม
ไปเลย go นี่เราอยู่กับพี่ไมค์แล้วนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมาพอเข้ามาในร้านเสร็จปุ๊บจะเจอพี่อวบๆหน่อยนะครับนี่เลยพี่ไมค์ครับพี่ไมค์แนะนำหน่อยครับว่าพี่ไมค์ขายอะไรบ้างที่ร้าน
ครับก็ที่นี่เป็นร้านอาหาร มีกาแฟแล้วก็มีขนมนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มีอาหารแบบอาหารจานเดียวสไตล์ cafe นะครับ แล้วก็มีขนมเค้กที่เราทำเองนะครับ แล้วก็เป็นกาแฟที่เลือกมาแล้วก็ คุ้มค่าราคาที่จ่ายไป
ขนมเค้กที่ homemade เลยครับที่เคยดูในคลิปก่อนนะมีทุกอย่างเลยในร้านแล้วก็มีกาแฟด้วยนะครับอเมริกาโน่อะไรมีทุกอย่าง
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีอาหารด้วยสปาเกตตี้สเต็ก
ครับ
นะครับข้าวผัดแบบอาหารจานเดียวก็มี
ครับ
นี่เมนูแรกนะครับเมนูที่เป็น signature ของที่ร้านใช่ไหมพี่ไมค์
ครับก็เมนูนี้ก็เป็นไก่เนื้อสะโพกนะครับเอามาคลุกแป้งสูตรพิเศษของร้านแล้วก็ทอดแล้วก็คลุกซอสที่ร้านคิดเองเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็รสชาติเข้มข้นครับ
นี่ครับ
กินกับ เครื่องดื่มร้อนก็ได้หรือเครื่องดื่มเย็นๆก็ได้นะครับ
<laughs> กินกับน้ำเก๊กฮวยก็ได้นะครับ
เออครับผมเมนูนี้เหมือนชื่อเหมือนร้านเลยครับไก่ทอด My Chef ครับ
ไก่ทอด My Chef นะครับนี่แล้วก็อาหารจานเดียวที่ผมบอกนะครับตั้งใจอยากกินจริงๆ
ครับ
<laughs> มีกะเพราเนื้อนะครับกะเพราเนื้อดูหน้าตาครับ
ครับก็ ที่นี่จะกะเพราเนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อสับออสเตรเลียนะครับแล้วก็ผัดแบบแห้งๆหน่อยจะรสชาติอาจจะไม่ได้เผ็ดมากเพราะว่าเป็นกับข้าวร้าน cafe แต่ลูกค้าสามารถระบุได้ว่าเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะครับ
เผ็ดมากเผ็ดน้อยสั่งได้นะครับ
ครับไข่ดาวก็บอกได้สุกไม่สุกครับ
นี่อันนี้คือ
ข้าวหอมมะลินี่เป็นข้าวหอมมะลิแบบเกรดดีเลยนะครับเดี๋ยวกินเข้าไปก็จะรู้ว่าใช้ข้าวดีเลย
นี่ไซส์นี้ไม่ได้ทำพิเศษเฉพาะเราใช่ไหมครับนี่ปกติไซส์นี้เลย
อ๋อไม่ฮะ นี่คือ portion ปกติครับ
ใหญ่มากนะครับอิ่มแน่นอนชัวร์ๆอันนี้เป็นสปาเกตตี้อะไรครับพี่ไมค์
ครับ อันนี้เป็นสปาเกตตี้ signature ของร้านนะครับเป็นเบคอนพริกแห้งกระเทียมนะครับก็ออกรสชาติออกไทยๆหน่อยนะครับ
หอมมาก
ครับ
ตอนนี้ กลืนน้ำลายเลย
เส้นลวกแบบ al dente ครับไส้กรอกลมควันแล้วก็เบคอนลมควันด้วยครับผัดก็เข้ากันได้ดีเลยครับ
นี่ ไงครับมีทุกอย่างครับยำก็มี
ครับเมนูนี้ก็เหมาะสำหรับท่านที่ทานมังสวิรัตินะครับเป็นยำเห็ด3อย่างนะครับรสชาติถึงใจ
ละ
เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานครบรสนะครับเผ็ดไม่เผ็ดก็บอกพนักงานได้เหมือนกันนะครับ
ทำเลในเมืองนะครับแล้วก็ราคาอาหารเนี่ย80ประมาณเริ่มต้นที่80ใช่ไหมพี่ไมค์ไปถึงประมาณ100นิดๆครับราคาย่อมเยามาก
ใช่ครับ
มีมาแบบ
150อะไรประมาณนี้ครับ 80 150
ใช่ใช่ มากินกาแฟกินข้าวเนี่ยสบายๆเลยมานั่งกันได้เปิดตั้งแต่กี่โมงพี่ไมค์
ครับ เปิดร้านประมาณสัก11โมงครับแล้วก็ปิดประมาณ2ทุ่มครับ
11โมง แล้วก็รับจัดนอกสถานที่ด้วยนะครับ
ใช่นอกสถานที่ก็รับนะครับก็ inbox มาหรือว่าโทรเบอร์ก็ได้นะครับ 0994416525 นะครับ Private Party ที่ร้านก็ได้
นี
สัมม่นามีทีวีบริการนะครับจะมา present อะไรก็ได้โทรมาจองล่วงหน้านะครับก็มาคุยกัน้
โอ
กาแฟเครื่องดื่ม เย็นๆมีพร้อมตลอดครับ
ราคาย่อมเยาครับ
มาเชียร์บอลก็ได้ใช่ไหมพี่
ครับมาเชียร์บอลก็เดี๋ยวรอเปิดฤดูกาลก่อนนะครับ
<laughs> ต้องเชียร์ทีมอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อ๋อได้ทุกทีมครับเราต้อนรับแฟนบอลทุกทีมครับ
ไปเดี๋ยวเราไปกินกัน
ผมเชียร์ทีมชาติไทยครับ
นี่
อ่า
ต้องเปิดหัวด้วยกาแฟนะครับ
อันนี้สั่งอะไรมาเบนซ์กาแฟนั้น
เอสเปรสโซ่ครับ
เอสเปรสโซ่
หอมนวลละมุนละไมอร่อย
อืม
ราคาอยู่ประมาณสัก 55-70 บาทครับราคาเนี่ยประมาณเนี้ยไม่มีแบบตัวแพงๆอะไรเงี้ยสบายๆครับเมนูสักจานหนึ่งกับกาแฟแก้วหนึ่งเนี่ยโอเคเลยมีขนมด้วย
แล้วคนบ้าอะไรกินกาแฟสองแก้วดูดิคนสั่งมาดูดิ มาสั่งร้อนมาด้วยเย็นด้วยทั้งคู่เลย
ไม่ได้สั่งมารีวิวนะ <laughs> อยากกินเอง <laughs> อยากกินเองอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแต่กินกาแฟเย็นแล้วโอเคเลย
อืม อืมเป็นไงกาแฟร้อนคาปูชิโน่ โอ้ถูกแล้วเนี่ยกินแล้วให้ฟองติดปากโอ้โหจะได้
อร่อย ตามมาตรฐานอร่อย หอมนวลละมุนละไม
อืมลองชิมซิไก่ทอดก่อนสิ
ออก <coughs> มันตอนแรกดูคล้ายๆไก่เกาหลีนะใช่ไหมออกแนวเปรี้ยวๆหวานๆ
เกาหลีเขาจะเป็นไก่ทอดแล้วก็มาคลุกกับซอสอันนี้ก็คล้ายๆกันแต่เป็นสูตรของทางร้านพี่หมายเขาเองนั่นแหละ
อืม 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 ต้องกินเองว่ะอร่อยมาก
เหรอรสชาติประมาณเผ็ด
เดี๋ยวมึงกินดูไม่ได้อวยเลย
เผ็ดหรืออะไร
เรียบเรียงก่อน เห็นหน้าตานึกว่าหวานนำ
อืม
กลัว
อืม
เป็นคนที่ชอบกินไม่ชอบกินของหวานนำ
อืม
กลิ่นพริก <laughs>
อ๋อหอมพริกหอมพริกเหรอ
พริกกระเทียม โห นึกว่ามันเป็นหวานหวาน
อืม
มันออกเค็มหวานครับ เค็มกับหวานนะพอดีพอดีกันเลยแต่ที่สำคัญคือคลุกซอสแล้ว หนังยังกรอบอยู่ แล้วเนื้อนุ่มมาก ว้าว อร่อยมาก
อืม
<laughs> อันนี้อร่อย
ไก่ทอดนะไก่ทอดนี้อร่อยมาก
พี่ไมายครับขอข้าวเปล่าสักถ้วยนึง
มีข้าวแล้วนี่กะเพราเนื้อออสเตรเลีย
<laughs> แซม ไก่นี่อร่อยจริง
เหรอ มันเป็นซอสที่ออกไทยๆใช่ไหม
หอม ถ้าเป็นฝรั่งแบบ garlicky เนี่ย
เออกาลิกีคืออะไรวะ
<laughs> garlic
กาลากินี
garlic
<laughs> กระเทียม
มันเป็นกระเทียมพริกนำเลยครับ
อืม อืม
ผัด อร่อยอ่ะ
อันนี้คือยำ
อันนี้ยำครับนี่ยำเห็ด อันนี้มันชิเมจิใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ชิเมจิ
มันเหมือนเห็ดเข็มทองอันใหญ่
<laughs> ชิเมจิชิเมจิ หน้าตาดูไม่เผ็ดแต่รสชาติจัดจ้านมาก <laughs> แซ่บ ผู้หญิงน่าจะชอบนะ แซ่บมาก ไม่เหมือนหน้าตาเลยหน้าตาไม่มีพริกเลยแต่เผ็ด
ต่อไปเป็นอะไรสปาเกตตี้จานหลักของ
ใช่สปาเกตตี้
มีไส้กรอกนะมีเบคอน
ใช่ไส้กรอกเบคอนพริกแห้งแล้วก็มีโหระพาด้วยนะ คือไม่ใช่ซอสโหระพาทีเดียว
อืม
ไม่ใช่พริกแห้งกับเบคอนซีทีเดียว แต่แกรวมกันเลย <coughs> แล้วก็เส้นครับนี่กระเดนเต้ กลิ่นโหระพานำโหระพากับพริกแห้ง อร่อยเลย นี่ใครชอบกินสปาเกตตี้ ในร้านพิซซ่าหรือว่าร้านอาหารอิตาเลียนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปไกลถึงห้างนะ พระรามเก้าซอย51ร้านพี่ไมค์เนี่ย
อืม
อร่อยเลย แต่จะบอกว่ารสจัดหน่อยนะครับรสจัดที่นี่คือเผ็ดเลย เผ็ดเค็มมันอร่อยพอดีเลย
พี่หมายบอกว่าเราสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาเผ็ดขนาดไหนบอกที่ร้านได้เลย
หน้าตาเหมือนไม่ค่อยเผ็ดครับแต่ว่าแซ่บมาก แซ่บเลย
อืม
ไม่ใช่รีวิวแล้ว
กินจริงนี่กินจริง
แน่ ครับผม
อ่ะเบนว่าเนี่ยที่เบนกินเนี่ยยกเว้นกะเพราอันไหนอร่อยสุดเมื่อกี้
โห
แบบที่คิด ไก่
เอาแบบไม่ลำเอียงเลยนะอร่อยกับทุกอย่างเลยจาน
ลองไก่ก่อน เหรออยากลองไก่เห็นเบนแม่งจริงจังมาก นี่ beauty blogger เขาทำกันนี้
ลองชิมดู
<laughs> food blogger
ไม่ได้อวย เป็นไง ใช่ไหม
ชาลิต
เออ
เทียมหอมๆ มันไม่หวานไม่เค็ม
อร่อยไหม เนาะ
เออ
ไม่ใช่ร้านไม่ใช่อวยร้านพี่ไมค์ที่รู้จักกันอยู่แล้วนะแต่อร่อย
อร่อยว่ะ ไก่มันกรอบด้วย
เอออร่อย
คือ เนี่ยถ้าใครเคยกินไก่เกาหลีอะ
เออ
ความนัวแบบเกาหลีแบบนั้นอะมีนะ
ใช่ใช่
แต่ว่ามันจะมีความเผ็ดตอนหลังอะตามมากับกลิ่นกระเทียมหอมๆ
ใช่แล้วก็ไม่หวานนำ
ไม่หวานนำใช่
เอออันนี้สำคัญ
เหมือนกับหวานเค็ม balance ตรงกลางตัวเลย โหนัวมาก
ใช่คือ
ไหนขอลองนี่หน่อย
ถ้าเกิดกินบอนชอนอ่ะ ชิ้นแรกๆจะอร่อยแต่พอเยอะๆมันจะเลี่ยนๆหน่อย
เลี่ยนมันจะต้องมีไอ้ผักกาดดองไงอะไรวะไอ้นั่นอะดองๆอะเหม็นๆอะ
เออเออ <laughs> กิมจิ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
ขาวๆอะหัวไชเท้าดอง
เออเออ
เดี๋ยวผมลองอันนี้นะ ที่เบนบอกว่ามันอร่อยนักอร่อยหนา
อร่อยจริง
คือมันอร่อยเพราะว่ามันเป็นพริกสดใช่ไหม นี่นะครับนี่นะ
เนี่ยดูเส้นเปล่าๆเลยนะดูมันไม่เหมือนไม่มีอะไรอ่ะ
หอม หอม
ลองเคี้ยวดู
คือถ้าพูดตรงๆ เผ็ดมีความเผ็ดนะจัดจ้าน
อ่าเผ็ดเลย
แต่ว่า มันรู้สึกว่ามันมีรสชาติมากกว่าของอิตาเลียนน่ะ
เออ
มันมีรสชาติด้วยแล้วมันก็ไม่ได้มันเกินด้วยนะ
ใช่
มันแห้งๆแล้วก็มันมีรสชาติแบบเต็มเลยอ่ะ
คือแปลกดีหรือทีนี้ครับดู นี่ครับคือเส้นเนี่ยดูมันเหมือนไม่มีอะไรอะครับ คือปกติมันจะจืดๆมันๆเค็มๆไงแต่เนี่ยคือเผ็ดเลยออกเผ็ดออกเค็มออกรสชาติเลยอะ
เดี๋ยวขอลองนี่ก่อนขอลอง กะเพรา
นี่
ออสเตรเลีย
<laughs> เนื้อออสเตรเลีย
เนื้อออสเตรเลีย
ดูนะครับ
เราจะยังไม่ใส่น้ำปลาพริกอะไรนะครับผมอยากลองจริงๆแล้วก็พี่ไมค์เขาบอกว่าข้าวเนี่ย ใช้ข้าวหอมมะลิอย่างดี
อืม
ในการทำนะฮะ นี่เลยข้าวน้อยๆหน่อยนะ
เอาเนื้อเยอะหน่อย
เอาเนื้อเยอะหน่อย เนื้อกะเพราอย่างนี้เมื่อกี้บอกพี่ไมค์ว่าเอาไปเผ็ดเลยพี่
กลางๆไหมเหรอกลางๆว่า
จัดจ้านเลยเผ็ดๆเลย
อะไร
หอม
เหรอ
หอมกับใบกะเพรา กะเพราบางร้านจะแห้งๆนะ
อ่า
บางร้านจะมีน้ำมันอันนี้ไปทางแห้ง
อ่า
รสชาติมาเผ็ดจัดจ้าน หอมใบกะเพรามาก
อืม
ฟุ้งเลย คือกะเพรามันไม่ควรมีพวกถั่วฝักยาวอะไรอ่ะ
<laughs>
เนี่ย หอมๆเลย เนื้อนุ่มๆเลย ข้าวก็ดี
มากินกับไข่หน่อยสิ
ข้าวก็ดีนี่เจาะไข่แดงเลยเมื่อกี้เราบอก request ขอไข่ไม่สุก
อืม
นี่ไง My Chef จัดให้ ไม่น่าเชื่อนะว่าพี่ไมค์เขาจากที่ขายของในคอนโดอ่ะ
เออ
ขายเค้กในคอนโดตอนนี้เขาก็มาเปิดร้านเป็นของตัวเองแล้วนะครับก็มีการพัฒนาการของเขามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นให้เราได้ติดตามนะ
เออสุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอดเลยนะครับผม
เหมือนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะเนี่ย
ไข่ไม่นัว
<laughs>
อร่อยมาก ของแซมสั่งอเมริกาโน่มา กาแฟมีทุกอย่างเลยสุดยอดจริง
ดูแล้วอาหารเด่นนะ
อาหารเด่น
คือนึกว่าอาหารมาเป็นตัวแจมแต่จริงๆแล้วรสชาติดีครับ อยากให้มาลองกินกันดู
คือ
นี่ต้องสั่งนะ
เรารู้ว่า พี่ไมค์เขาทำขนมเค้กถูกปะ
เออ
เราเคยเปิดร้านเขาคิดว่าเป็นร้านกาแฟเค้กขนมเค้ก
เออ
แต่ไม่เลยพี่ไมค์เขาไปเวิร์กช็อปต่างๆคิดสูตรเมนูเองหลายๆอย่าง
เออ
ลงใน Facebook เขานะครับ Facebook เขาก็มีครับของร้าน
อืม
My Chef นะฮะ เขาก็ทำมาเราก็เห็นอยู่ใน Facebook
อืม
เราคิดว่าเฮ้ย สงสัยเขาจะจริงเอาจังแบบหลายๆอย่างเราก็ลองมากินดูมีอาหารเขาบอกว่ามีเมนูน้อยนะพอไปดูโอ้โหเมนูพึบเลย
อืม <laughs> เป็น10
เป็น10อาหารคาวเยอะมากมีทั้งกะเพรามีทั้งสปาเกตตี้หลายอย่าง คือแบบมีให้เลือกกินได้เยอะมากๆเลยฮะ
แล้วทำสดๆเลย
ทำสดๆเลยทำร้อนๆเลย
ทำในร้านนี่แหละครับ
ใช่
อืม
เมื่อกี้ไปถ่ายการทำไก่ทอดแล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะ
อร่อยมาก
อ่ะไปกินกันต่อดีกว่า ไก่ อร่อยจริงๆไก่
เนาะ ถ้าได้ข้าวเหนียวนะ
อร่อยข้าวนี้ก็สวยอร่อย
เออ
เรียบร้อยนะครับกับการมาหาพี่ไมค์กันที่ร้านนะครับผม
มาข้างๆมีชิงช้าด้วยนะเนี่ยมานั่งกินกันได้ <laughs> คือเป็นร้านเล็กๆน่ารักน่ารักครับในร้านเองก็จะมีสองสามโต๊ะเนาะแล้วก็ข้างๆบ้านเนี่ยก็มีอีก
<laughs>
2-3 โต๊ะแล้วก็เนี่ยมีชิงช้าเนี่ยนั่งข้างๆ
พูดง่ายว่ามีทั้ง indoor และ outdoor
ก็เลยเป็นลักษณะแบบถ้าเกิดใครจะมาเลี้ยงวันเกิดอะไรเงี้ยก็มาเหมาร้านได้
เฮ้ยปิดร้านได้เลย
ใช่ปิดร้านได้คุยกันได้ครับสบายๆมีครบ
ของคาวของหวานอยากได้รสเผ็ดรสไม่เผ็ดเผ็ดจัดเผ็ดน้อยได้หมด
ใช่แล้วก็มา book เกี่ยวกับรวมอยากได้เมนูประเภทไหนแจ้งไว้ได้เวลามาเลี้ยงมาอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะ
ถ้าบ้านใครมีเนื้อที่อยากจัดปาร์ตี้แจ้งได้นะมีเหมือนกัน นะฮะ
<laughs> จัดไปที่บ้านก็คือเชิญพี่มายเนี่ยให้พี่มายไปจัดอาหารที่นู่นนะครับได้หมดเลย
อยู่ซอย51
พระรามเก้าซอย51
พระราม 9 51เข้ามาประมาณสัก800 เมตรเนาะ
ใช่800 เมตรอยู่ทางซ้ายมือ
อยู่ซ้ายมือ นะฮะ
ทางเข้ามี2ทางนะครับจอดถนนจอดรถคือข้างๆกำแพงนี่แหละจอดได้หมดเลยแถวนี้เป็นร้านอาหารเยอะๆ
ใช่ใช่ ก็ถ้าใครชอบคลิปเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม
Yeah
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ
บายโอเค
เอาทริป